ภายหลังวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมา ทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เดินทางไปเป็นประธานโครงการบรรพชาอุปสมบท เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม ปี 2567 ที่วัดสุวรรณวิจิตร อำเภอปราสาท จังหวัดสุรินทร์ โดยภารกิจลุยถิ่นสุรินทร์ครั้งนี้มีรัฐมนตรี 3 คนที่ติดตามไปด้วยคือ สุทินคลังแสง รัฐมนตรีกลาโหม เกรียงกันตินัน รัฐมนตรีช่วยมหาดไทย และประเสริฐจันทละรวงทอง รัฐมนตรีดิจิทัล ส่วนคนเสื้อแดงที่มาจากหลายจังหวัดในแถบอีสานใต้ ก็ผ่านการดูแลของชูชัย มุ่งเจริญพร สส.สุรินทร์พรรคเพื่อไทย ขณะที่แม่งานใหญ่คือ นายกเป๊ปซี่ โรจนิน หิรัญโชคอนันต์ เจ้าของโรงสี ส.ชัยเจริญ และนายกเทศมนตรีตำบลกางแอน อำเภอปราสาท โดยภายหลังพิธีบรรพชาเสร็จสิ้น ทักษิณยังกล่าวปราศัยบนเวทีว่า หลังจากเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป จะขอทำงานมีรูปธรรมออกมา เพื่อให้เป็นผลประโยชน์ต่อคนไทยทั้งประเทศ ประเด็นนี้เองที่ทักษิณมองว่ารัฐบาลเศรษฐายังไม่มีผลงานที่เข้าตาประชาชนหรือไม่ เห็นได้จากผลการสำรวจของโพลสำนักไหนพรรคเพื่อไทยก็ยังมีคะแนนนิยมตามพรรคก้าวไกลพอสมควร แต่หากยังจำกันได้ หลายคนคงเคยเห็นภาพทักษิณนั่งหลังช้าง ระหว่างการหาเสียงเลือกตั้งเมื่อปี 2549 ที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ โดยเบื้องหลังภาพนั้นมาจากเนวินชิดชอบคนใกล้ชิดเวลานั้น ได้เชิญทักษิณเดินทางไปบ้านตากอากาศตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์เพื่อให้ทักษิณนั่งหลังช้างพลายบัวเดินทางเข้าหมู่บ้านช้างเพื่อทำพิธีบวงสรวงเซ่นไหว้ศาลประกรรมเอาฤกษ์เอาชัยช่วงการเลือกตั้งสสปีนั้นแต่วันนี้ทักษิณกับเนวินต้องเรียกว่าต่างคนต่างเดินถึงแม้พรรคภูมิใจไทยจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแต่ทั้งสองพรรคก็ยังอยู่ในสถานะเป็นคู่แข่งขันในสนามเลือกตั้งภาคอีสานหลายจังหวัดถึงแม้จังหวะเวลานี้ดูเหมือนว่าพรรคเพื่อไทยจะตกเป็นรองพรรคภูมิใจไทยสืบเนื่องมาจากการคัดเลือกสวซึ่งปรากฏว่าสมชายวงศ์สวัสดิ์อดีตนายกในฐานะน้องเขยของทักษิณไม่ผ่านการคัดเลือกแต่อีกด้านกลับเป็นสวที่มีการมองว่ามาจากสายสีน้ำเงินเป็นส่วนใหญ่จับมือพาเหรดยึดที่นั่งในสภาสูงดังนั้นการที่หลายฝ่ายเห็นทักษิณตั้งใจประกาศแผนลุยงานในช่วงเดือนสิงหาคมนี้คล้ายจะส่งสัญญาณรุกใหญ่ไปถึงแกนนำใหญ่แห่งเมืองบุรีรัมย์โดยตรงจึงไม่น่าแปลกใจที่ทักษิณจะเลือกมาเป็นประธานโครงการบวชเฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดสุรินทร์ในครั้งนี้ โดยมีการคาดหมายว่านายกเป๊ปซี่จะเป็นกำลังสำคัญของพรรคเพื่อไทยในการสู้ศึกสสสุรินทร์ในสมัยหน้า โดยเฉพาะโซนอำเภอปราสาท อำเภอสังขะ และอำเภอกาบเชิง ดังนั้นปฏิบัติการของทักษิณจึงถูกมองเป็นอื่นไม่ได้ นอกจากการลั่นกลองส่งสัญญาณพร้อมรบไปถึงเนวินชิดชอบ เพราะสมรภูมิสุรินทร์จะถูกยกระดับเป็นศึกช้างชนช้างที่เพื่อไทยเปิดหน้าชนพร้อมทวงคืนที่นั่งสสสุรินทร์และบุรีรัมย์แน่นอน